ว่าคนชนบท เขาไม่ได้จนเพราะโง่ แต่เขาจนเพราะเขาถูกบังคับให้จน คนชั้นกลางอย่างพวกเรา ผมไม่ได้ขอให้ไปสำนึกบุญคุณ ผมไม่ได้ขอให้คุณจะต้องไปชดใช้อะไรพวกเขาหรอกครับ ผมแค่ขอให้คุณเข้าใจ พวกเขาจริงๆ ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง แล้วสิ่งที่พวกคุณกำลังสบายกันอยู่ตอนนี้ กำลังสบายกันอยู่ตอนนี้ มีเงินมีทองมีใช้มีโครงสร้างพื้นฐานมีถนนมีน้ำมีไฟดีๆ ส่วนหนึ่งมาจากพวกเขานะครับ ตกผลึกประเทศไทย ทัศนคติที่บอกว่าคนชนบทจนเพราะโง่นั้น จริงไหม จะเล่าให้ฟังนะครับ ประเทศไทยนะครับ เราได้ดิบได้ดีมาทุกวันนี้ เพราะชาวนานะครับ เราไม่ต้องแพ้สงครามโลกครั้งที่สองใช่เลยครับ เพราะเสรีไทย แต่เรื่องหนึ่งนะครับที่เราอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าประเทศไทยต้องส่งข้าวสารเป็นค่าชดใช้ค่าทำสัญญาให้กับอังกฤษณเวลานั้นเนี่ย ปี24อะไร2488 2489 ตอนนั้น เราต้องส่งข้าวสารให้กับอังกฤษ 1.5 ล้านตันโดยไม่คิดมูลค่า เราก็เลยจัดตั้งอันหนึ่งสำนักงานข้าว เราก็รวบรวมข้าวจากชาวนา แล้วก็ส่งออกไอ้นี้ไปให้กับอังกฤษ แล้วเราก็ดีดีว่ะ รัฐราชการก็ดีว่ะ เราก็เลยเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้ควบคุมการส่งออกข้าวซะเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็มีการไม่มีเงินในคลัง ไม่มีเงินในการพัฒนาประเทศ เพราะภาษีมันน้อยตอนนั้น เราก็เลยมีความคิดว่างั้นหลังจากนั้นเราก็เก็บภาษีส่งออกข้าวดีไหม เราก็เก็บภาษีส่งออกข้าว 20% 30% หลังจากนั้นมา เพื่อเอาเงินนั้นมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ โดยเฉพาะในกรุงเทพเลยนะครับ เงินชาวนาทั้งนั้นนะครับ ที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้กับกรุงเทพคุณต้องไปกดราคาเขาส่งออกเขาได้เท่าไหร่ ต้องเก็บค่าภาษีเขา 20% แล้วก็ควบคุมการส่งออกเขาโดยการมีคนอยู่ไม่กี่คน แล้วก็คุยกันว่าเราจะขายข้าวไปที่ไหนเท่าไหร่บ้าง ในวอลุ่มเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ขอเก็บภาษีไว้นะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวนาก็อยู่ในระบบแบบนี้มาโดยตลอด เขาก็ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วเราบางคนเองเราไม่รู้เรื่องนี้เราก็ยังไปดูถูกเขาอีกนะ เรามีเสรีภาพทุกวันนี้ สงครามโลกครั้งที่สองเราไม่ถูกเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม โครงสร้างพื้นฐานในประเทศนี้ เงินชาวนาทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะดูถูกใคร ก่อนที่จะกล่าวร้ายใคร รู้เขาหรือยัง ว่าเขาโดนอะไรมา รู้เขาหรือยัง ว่าเขาต้องเจ็บปวดแค่ไหน ไม่แปลกหรอกครับ ที่ชาวนาไม่อยากให้ลูกหลานมาเป็นชาวนา ไม่แปลกเลยครับ เพราะอยู่ไปก็จน ขายข้าวเกวียนละ 7-8,000 บาท 10 ปีที่แล้วก็ราคาเนี้ย คำถามเลย ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง10 ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่20 บาท ตอนนี้50 บาท น้ำมัน10 ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่20 กว่าบาท ตอนนี้40 บาท บ้าน ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วหลักแสน ตอนนี้หลักล้านหลักหลายหลายล้าน ไม่ให้เขาจนได้ยังไง เอาจริง คุณไม่ให้เขาจนได้ยังไง จากกระบวนการแบบนี้ คุณบีบเขาให้คุณเขาขายราคาเนี้ย แล้วพอเขาขายข้าวได้ราคาดีโหส่งออกข้าวได้ราคาเยอะแยะเลย เงินในทุนสำรองระหว่างประเทศก็เยอะแยะเยอะขึ้นมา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  เงินทุนสำรองระหว่างประเทศ มาจากการส่งออกข้าวส่งออกผลไม้ส่งออก น้ำตาลส่งออกเนี่ยไปเท่าไหร่ครับ เราส่งออกรถยนต์เราได้ทุนสำรองระหว่างประเทศเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบเข้ามาทั้งหมดเครื่องยนต์ก็ต้องซื้อมาเหล็กก็ต้องซื้อมา เราได้อะไร จากการขายข้าวเนี่ยเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เพราะต้นทุนมันอยู่ในประเทศนี้หมดนะครับ ผมก็เลยอยากจะปรับทัศนคติของคนชั้นกลาง ว่าคนชนบท เขาไม่ได้จนเพราะโง่ แต่เขาจนเพราะเขาถูกบังคับให้จน ไอ้นี้ต่างหาก คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะเปิดโอกาสให้เขาได้อย่างไร ง่ายๆมากครับว่า นึกสภาพนะครับเขาถูกสภาพบีบบังคับอย่างนี้มา 20-30 ปี ชีวิตเขาจะมีความหวังได้ไหม นักการเมืองให้ความหวังอะไรเขาไว้ตอนแรก เขาก็ต้องเลือกรับไปก่อน เพราะอย่างน้อยมันก็คือการประทังชีวิตเขาไง มันไม่มีใครโง่กว่าใครนะครับ ประเด็นคือเขาไม่ได้โอกาส หลังจากนั้นเขาก็ไม่มีความหวังเขาก็สิ้นหวัง คนจะพัฒนาได้ด้วยอะไรครับ คนจะพัฒนาได้ด้วยความหวังใช่ไหมฮะ ถ้าคนไม่มีความหวังเขาจะพัฒนาได้ไหมครับ ไม่ได้เขาก็อยู่กันไปวันๆนี่แหละ เอามากูก็เรียกร้องได้ที่สุดแหละ มึงต้องจ่ายเงินกูมา มึงต้องชดเชยกูมา ต้องอุดหนุนกูมา ก็ต้องไปประท้วง ประท้วง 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 ประท้วงเข้าไป มันก็วังวนเกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย